ครับสวัสดีครับผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปดูพระสมเด็จแหวกม่านนะครับ ของหลวงพ่อพร้านะครับแห่งวัดโคกดอกไม้นะครับ ซึ่งเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อกวยอีกองค์หนึ่งนะครับ นี่นะครับ พุทธคุณต่างๆนะครับใช้แทนพระของหลวงพ่อกวยได้เลยนะครับ นี่นะครับ เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดใกล้ๆกันดูนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันใกล้ๆเลยนะครับนี่ฮะ สมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อพร้านะครับ นี่ฮะวัดโคกดอกไม้นะครับ พิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์ข้างเม็ดนะครับนี่ฮะ เนี่ยบางพิมพ์ก็จะไม่มีนะฮะข้างเม็ดอย่างนี้นะครับ สมเด็จหลวงพ่อพร้านะครับเริ่มสร้างมาตั้ง4รุ่นนะครับที่สร้างทั้งหมดหลวงพ่อพร้าได้สร้างพระสมเด็จแหวกม่านมาทั้งหมด4รุ่นนะครับ ตั้งแต่รุ่นแรกก็จะเป็นสมเด็จแหวกม่านนะครับ หลังพ.ศ. 2466 นะครับ แล้วก็รุ่นที่2ก็จะเป็นปี 2535 นะครับ เป็นสมเด็จดำนะครับแล้วก็ ปี 35 นะครับสมเด็จดำนะครับหลังรูปเหมือนสมเด็จเหลืองนะครับ เป็นหลังรูปเหมือนนะครับแล้วก็จะมี ปี 35 เช่นกันนะครับจะเป็นพระสมเด็จแหวกม่าน ช่วงนั้นสร้างเมรุนะครับปี 35 นะครับ ส่วนองค์นี้นะครับสร้างปี 2547 นะครับเป็นเนื้อดินนะครับผสม อิฐแล้วก็เจดีย์ของวัดต่างๆนะครับ รวมทั้งวัดโคกดอกไม้แล้วก็วัดโฆสิตารามด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดใกล้ๆกันนะครับนี่ฮะ สมเด็จแหวกม่านนะครับนี่ฮะของหลวงพ่อพานี่ครับพิมพ์คมชัดนะครับนี่ฮะ เนี่ยส่วนมากเราจะเห็นนี่ฮะนี่ฮะจุดสังเกตอย่างหนึ่งนะครับนี่ฮะ จะเป็นเนื้อขาวๆอย่างนี้นะครับ มีทุกองค์นะครับส่วนใหญ่จะเห็นทุกองค์นะเนี่ยมีจุดขาวๆเล็กๆเนี่ยตามองค์พระเนี่ย บางองค์ก็มีเล็กมั่งใหญ่มั่งนะครับเนี่ย เส้นลักษมีนะครับแต่ละด้านนะครับเนี่ยนับจากนี่ลงมานี่นะครับ จนถึงเล็กๆตรงนี้นะครับ ด้านละ28เส้นนะครับนี่ฮะ ด้านนี้ก็28เส้นนะครับนี่ฮะ ด้านนี้ก็28เส้นนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ พิมพ์คมชัดนะครับท่านั่งเป็นท่าปางมารวิชัยนะครับนี่ฮะ เนี่ยอยู่บนฐานนะครับเนี่ย เท้าขวาทับเท้าซ้ายนะครับนี่ฮะ เนี่ยพิมพ์จะคมชัดมากนะครับพิมพ์นี้นะครับ นี่ฮะ เนี่ยเป็นซี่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 นะครับเป็นฐาน นะฮะคมชัดนะครับ แล้วก็จะมีเม็ดไข่ปลานะครับนี่ฮะ เนี่ยอยู่ใต้ฐานนี่ครับ เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9เม็ดนะครับ เม็ดไข่ปลาใต้ฐานนี่ก็จะเป็น9เม็ดนะครับนี่ฮะฐานบนก็จะเหมือนกันนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ ลดหลั่นกันลงมานะครับนี่ฮะ พิมพ์คมต้องชัดนะครับเนี่ย ดูตามซอกนะผมให้ดูนะ เนี่ยใบหูเนี่ยจะมีใบหูสองข้างนะครับ เนี่ยพระเกศขึ้นมาจรดตรงนี้นะครับนี่ฮะ ตามซอกจะลึกนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ ครับเดี๋ยวลองดูด้านข้างนะครับนี่ฮะ ด้านข้างจะเป็นรอยตัดสวยงามนะครับเป็นธรรมชาติ แล้วก็เก่านะครับเก่าได้อายุนะครับนี่ฮะเป็นธรรมชาตินะครับเนื้อพระก็จะแห้งนะครับ นี่ฮะ สร้างปี 2547 นะครับ นี่ฮะจะมีเนื้อขาวๆเนี่ยผสมอยู่ด้วยนะครับ ฮะดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยเราจะมองเห็นขอบตัดนะครับเนี่ยเป็นธรรมชาติปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับนี่ฮะ เนี่ยจะมองเห็นมวลสารต่างๆนะครับนี่ฮะ เนี่ยด้านหลังองค์นี้นะครับเขาก็จะเขียนบอกไว้นะครับเจ้าของเดิมนะครับก็เขียนว่า กลัวลืมนะครับ กลัวไม่รู้ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรก็จะเขียนเอาปากกาเขียนว่าหลวงพ่อพานะครับ เนี่ยวัดโคกดอกไม้จังหวัดชัยนาทนะครับ นี่ฮะ พิธีปลุกเสกในคราวนั้นนะครับก็จะมี หลวงปู่ณนะครับ จังหวัดชัยนาทนะครับแล้วจะมีหลวงพ่อเอียดนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับแล้วก็มีหลวงพ่อเพี้ยน หลวงพ่อเพี้ยนนี่ลพบุรีนะครับแล้วมีหลวงพ่อเยื้อนนะครับสิงห์บุรีนะครับแล้วก็จะมีหลวงพ่อพานะครับวัดโคกดอกไม้นะครับ ร่วมปลุกเสกในครั้งนั้นนะครับเนี่ย สวยงามนะครับ พิมพ์นี้คมชัดมากนะครับ ถ้าไม่มีแหวกม่านหลวงพ่อกรวยนะครับก็ใช้ แหวกม่านของหลวงพ่อพานะครับใช้แทนกันได้นะครับ เพราะว่าผงพุทธคุณเก่าๆหลวงพ่อพาได้สะสมของหลวงพ่อกรวยนะครับ รวมมาผสมลงไปในมวลสารของพระที่ท่านทำด้วยนะครับนี่ฮะ ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับฝากทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตามไว้นะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ